สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดตำเมี่ยงกินเนาะเคยกินอยู่บ่พี่น้องตำเมี่ยง เมี่ยงแบบลาวๆหั่นนะเอา หัวซิงไข่เนาะหัวซิงไข่กับลำคา มาซอยแล้วก็ตำ กำลังฉีซอยตอนนี้ เนาะ ซอยหัวข่ากันเนาะพี่น้อง ซอย ซอยหัวข่าก่อนเนาะยังซอยหัวทิ้งไข่บัดนี้พี่น้อง เฮาสิมาซอยหัวทิ้งไข่เนาะ หัวทิ้งไข่หัวทิ้งไข่ ตำการตำเมี่ยงเนาะตำเมี่ยงแบบลาวๆเฮาก็ใส่หัวทิ้งไข่แล้วก็ลำคาเนาะ ของแกมก็คือแบบบักเดือบักหมี่เนาะแล้วก็ผักกระถินแต่ว่ามื้อนี้ บ่มีหยังเลย สิแกมกับผักอีเลิศไปก่อน บักหมี่บักหมี่ก็บ่มีผักกระถินก็บ่มี บักเดือก็บ่มี ตอนนี้เฮาก็ซอยได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาตำบัดนี้ ตำ ใส่บักพริกไปเนาะ แหน่บักพริก ใส่ลงไป ใส่บักพริกแล้วก็ใส่บักเทียมนะ บักเทียม ย่านย่านบักพริกกระเด็นเข้าตาเนาะใส่เกลือไปก่อน ใส่เกลือ ใส่ไปนวดไปเริ่มจิกสิได้นวดบาดเดียวเลย อ่ะ ใส่กระเบื้อไปใส่นอบาดเนี่ย นี่พี่น้อง ตำบักพริกอ่าซุปนิบนี่ย่านแต่มันฝงเข้าตาเนาะ มันบ่คือบักพริกแห้งเด้ พริกแห้งมันยังว่าบ่กระเด็นอันนี้แบบฝงปีกนี่แบบ ย่านแต่เข้าตา มันเคยเข้าหลายเทื่อแล้วนะ ตำบักพริกแหลกแล้วเราก็สิเอาแบบ ซิงไข่ก็ลำคาลงไปเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ เอาลงไปทีละหน่อยก่อน อย่ามันตำบ่แหลกเนาะ มันสิบ่ละเอียดเอาลงไปทีละหน่อยเล็กละหน่อยก็ บ่ต้องเอาลงหลาย ใส่น้ำตาลลงไปก่อน ให้มันละลายไปพร้อมกันเลยเนาะ มาแล้วเราจังสิ ใส่ วันนี้ตำตำให้มันแหลกเนาะพี่น้อง ทยอยเอาใส่บัดนี้ ใส่ไปทีละน้อยละน้อยกันเนาะ ใส่มันเบิดบาดนี่ โอ้เฮียเฮีย ใส่เบิดกระถาเลยมันตำมาเนี่ย พอตำแหลกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ตำ แหลกแล้วเนาะ เข้ากับสีใส่บักนาวไปเนี่ย ใส่พวกเครื่องปรุงเนาะ ใส่บักนาว ใส่บักนาวลงไป บักนาวนี่ใส่เบิดเปลือกมันเลยเนาะจังหอม บักนาวกับน้ำได้ได้เลย สมแล้วมั้งปานนะ หน่อยนึงเนาะ ใส่อีกนิดนึง ใส่ปลาแดกมัน โอ้โอ้ รุดมือเนาะใส่น้ำปลาไปน้อยหนึ่ง ยั่ว ซีมมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม เสียบแล้วนะ ควันเลย ซีมอีกทีนึง ตำเมี่ยงตำเมี่ยง ได้แล้วพี่น้องแล้วแล้วเนี่ย ซีมอีกมั้ง กินย่ำได้กระแสบแน่นหนันเนาะ แล้วแล้วเขาก็มากินเนาะพี่น้องกินสองคนคือเก่า ไปเอิญน้องเพิ่นมากินน้ำเนาะกินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บ
นี่ใครกินใส่อะไรบ้าง
นี่นี่เนี่ย
อ๋อนี่เขาเรียกผักอะไร
ผักอีเลิศเนาะ
อ๋ออีเลิศ
ปกติแล้วเขาก็สิกินกับบักกะทินบักกะทินแล้วกับบักมี่บักมี่แล้วกับบักเดือเนาะสำหรับตำเมี่ยงแต่ว่าเฮาบ่มีก็กินผักเท่าที่มีนี่แหละไปก่อน ใส่ลงไปใส่ตรงปลาย
ลุย ใส่ลำกันเหรอ
ใส่ลงกัน ตักใส่เลยแบบนี้ ชิมก่อนดิ้
โอ
ชิมอันนี้ก่อนก็ได้ปะชิมรสชาติมันก่อน
โอ้ยไม่เคยนะไม่เคยมีนะ
มันจะเป็นยังไงอ่ะ นี่น่ะ
อืม อันนี้ทำยังไง
ยำ ใส่ลำคา ใส่หัว ตะไคร้
เอาใส่เครื่องหมดเลยนะ
อืม
แล้วเอามาตำ
อืม
ใส่ปลาร้าไหม
ไป
ใส่
เพิ่นเอาตำบักหุ่งไม่กินน้ำเนาะ จิ้มก่อน
อืม ของเราแล้วเนี่ย
เนาะเรียกขวัญเลยเออขวัญเอ้ย
เรียกอะไร
อืมอร่อย ตำลำคา ปกติเขากินก็แบบเขากินกับผักกระถินป่ะ
อ๋อ
อืมแต่นี่มันไม่มีก็เอาแตงเอาอะไรไปใส่ไปก่อนไง ก็กินไป กินกับผักกระถินกินกับขนุนนะ ขนุนอ่อนนะเข้ากัน
อ๋อ
กิน
กินผิดไปแล้วนะ นี่ต้องกินเลย
กินไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเหรอ แค่ใส่ผักบงเอง อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
อืมอร่อยนะ
มา อันนี้อันนี้เมนูประเทศลาวเนาะ อันนี้เมนูประเทศ
กัมพูชา
กัมพูชา ล่องกันปะทะกันมาเนี่ยเอา เป็นจังไง
กินเลยก็กิน ตามที่เราชอบนะ
สดสดสด สดก็บอกพริกไงเนาะพี่น้องมาเนี่ย
อืม
อืม อร่อย พี่ที่บ้านฝึกมั้ยดูเผ็ด
เนี่ยไม่เผ็ดหรอก
อืม
มาแน่พี่น้องบางคนมาบอก บอกอะไร บอกละไกล
บ้านเธอมาตรงนี้นะ เขาไม่เจอเขาไม่เห็น
กินดิกิน บอกสลักไกล
เนี่ย
ใส่
กัมพูชาเรียกอะไร
มาเตะเหล้า มาเตะเหล้า
บกคักบกคักยุ้มเลย
บอกสลักไกลเนาะ
เอาบวงบกคักเนาะยุ้มหลดพี่น้อง
มาอย่างไดเมนนั่นเนี่ย เอาพูดกัมพูชา เดี๋ยวเขาดูไง กัมพูชาไม่เคยมีนะแบบนี้
เราทำหน่อย
ถ้าเป็นอย่างนี้แบบว่าเอาไปผัดไก่ผัดอะไรเนี่ย
เหรอ
ใช่ ไหนของเอา โอ้จงกินมื้อนี่อร่อยนะ
อืม กินช้อน
เอา
กินช้อนไม่ใช่อ่ะ
ใช่
กินมือ ตำบะฮุงก็แซ่บเด้
อืม
ตำแบบ กัมพูชาเนาะ
กัมพูชาใส่ผักบุ้ง
ใช่ ใส่ถั่วด้วยแต่บ้านพี่เขาก็ตำเป็นแบบนี้
อืมอืม
อืม
แต่กัมพูชาตอนนั้นอ่ะ ทำอะไรใส่เนี่ย
ไม่เรียกพี่ดีมาด้วย
มะเขือเทศ เดี๋ยวอยู่บ้านพี่สาวยังไม่มา
เอาเหรอ โอ้โหเผ็ดเผ็ดพริกอันนี้ อืม
<laughs> วันนี้เขาเขากินตำหอย หอยแครง
ต้มหอย
หอยแครงเหรอ นะ
หอยแครง
ใช่ อื
แซ่บแซ่บ
ม ผักสุดๆอืม
บุกตำมะฮุงข้าวไร้กูมูเนาะ นี่มะละกอตอนไหน
อืม ไปตลาด
ไปตอนไหน
ไปตอนเราหยุดอ่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
บางแซ่บทอง
กินนั่นกัน
นะ
เผ็ดเผ็ด ประเทศลาวเขาเรียกเมี่ยง
เมี่ยง
ตำเมี่ยง
อืม
ไว้นี่ก่อน ว่าอยู่ไหว้บ้าน สีมาพันสีมาพันอันนี้เนาะ ตำบักหุ่งกัมพูชา ใส่น้ำไปด้วย โอ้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  พี่น้อง
โอ้ยเผ็ดนะ
อืม
เผ็ดนะ
อืม กินผักหลายจังสิสบายดีเลยพี่น้อง
นี่ทำเม็ดได้
นี่เลย
ตัวใหญ่เลย
อืม
โอ้ยเม็ดนี่คมดี คมมาก
มีดคมผัวกลัวถ้ามีดไม่คมผัวไม่กลัว
เออ <laughs>
เออพูดเล่น เขาเข้ากันนะเนี่ยว่า
เข้ากันนะ
ตำบักหุ่งกัมพูชามากินกับผักอีเลิศเนาะ
อืม
เข้ากันปันยังพี่น้องเอ้ย อ่ะ หมวด
เวิบเวิบเวิบ แต่กัมพูชาเขากินกับขนมอะไรที่มันที่ทำอ่ะ
ขนมครก
เป็นแช่ว
แล้วเป็นแจว
ใช่ อ๋อเหมือนกันนะ
อืม นี่แบบ
มาพี่น้อง ส่งมาลงมันส่งมาลง อืม
เมียงเล่าเมียงเล่า ทอดด้วยบักแตง พี่ว่ากินกับไอ้นี่เข้ากันปะ
กินอันนี้ด้วยอ่ะ
อืมแล้วแต่ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ
อย่างนี้นะ ครั้งแรกแล้วนะกินกับส้มตำนะ
เอาไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย กินกับหน้าเป็นแชว
กัมพูชาผักอีเลิศเขาเรียกอะไร
อืม
อืม
สลัดกับพลู สลัดกับพลู <laughs>
รู้แต่ว่าผักอีเลิศ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เหมือนยำบ้านพี่เลย
เหรอ
อืม
ดูใส่เปรี้ยวหน่อย
อร่อย
มันจะได้ ไม่หวานมากเนาะ
เปรี้ยวหวาน
ถ้าเปรี้ยวหวาน
บ้านพี่เขาทำยำเขาทำรสนี้แหละ
อืม เออ พี่น้องเผ็ดมาก
เผ็ดพริกอ่อนนะ พี่กินน้ำเลย อันนี้ก็น่าจะเผ็ดเหมือนกัน ตายแล้วท้องเมื่อ
<laughs> เผ็ดเจอเผ็ด
ท้องกลางคืนนี่ ตีกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่เป็นไรเผ็ดเจอเผ็ดเดี๋ยวก็หาย แต่ว่า
กิน อืม ไม่หมด
ถ้ากิน
เยอะ หลายคนอ่ะ
อ่า
จำเมื่อวันอาทิตย์อ่ะจำเยอะกว่านี้อ่ะไม่พอกันกิน
อืมถ้ากินเป็นนะ
กินหลายคนอ่ะ
อร่อยนะ อร่อยนะเนี่ยแต่ว่าเรากินไม่ค่อยเป็น ไม่ได้เอามาละมานะ อืม
กินมาแล้วด้วยเหรอ
อืมไม่หรอก อร่อยนะ
กินแบบนี้คือถึงที่บ้านเลย มีผักกระถินนะเข้ากัน ไม่เคยกินกับผักนี่เหมือนกัน
เดี๋ยวลองไปกัมพูชาลองตำดู จะใส่ยังไง
มีผักกระถิน
หั่นเหรอ
มีผักกระถินไหมที่บ้าน
ไม่มี
อืม หาง ลำคา
อ๋อ
แล้วก็ มะขาม แล้วก็ซอยตะไคร้หั่นตะไคร้ใส่
อ๋อเราทำอย่างนี้ได้เหรอ
อืม ซอยเลย
อืมหั่นเลย
อืม ซอยเลย
หั่นแล้วก็ตำตำ
ตำพริกก่อนแล้วก็ตำไอ้เนี่ย
ตำตะไคร้
ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่เกลือตอนตำพริกไปเลยเวลาจะตำไอ้นี่มันจะได้เข้าเครื่องกันไปเลย
อ๋อมันเราตำส้มตำเหรอ
เออ แล้วก็ ค่อยมาใส่ปลาร้าอะไรทีหลัง เผ็ดเผ็ด
เผ็ดมากพี่น้อง พี่น้องอะไร พี่น้องปอกไผ่ <laughs> พี่น้องอะไร
พี่น้องบางปะโอน
<laughs> บอกโอน โอ้ลองกินอย่างนี้ โอ้โคตรยัง
เน่าเหรอ
ยัง
อ๋อลูกเนี้ย
ไม่ไม่ได้วางนั่นก็ได้ นี่ก็หนึ่งมา
อืมอันนี้อ่อน เอาล่ะพี่น้อง ไปพอประกันคลิปหน้าเด้อเบิ่งคลิปอยากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลาไปก่อนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า
ไปพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
<laughs> อ๋อ